ไปวางมันน่ะดอกไม้น่ะไปวางใส่มือมันน่ะ ธูปเทียนไปปักไว้ เทียนธูปเขาปักไว้ทางนอกพี่เออเสียบ
ตุ๊กตาไว้ใส่ เออ
ตาทั้งข้างมาเทิง
นี่ตุ๊กตามันน่ะ
เจ้าข้างมาเทิงก็ได้ดอก
บ่
อ๋อข้างถมแล้วเจ้าข้างมาเทิงเทิงพี่ดอก ใจดีทั้งทุกเรื่องล่ะเด้อเอ้ยยังไง จะซ้ำนี่เนาะฮอดซ้ำนี่ ถมบัด ปกตาไว้เหี่ยเข้าตาเข้าปากมันน่ะนะ เข้าดังมันน่ะนะดังมันไว้สั่นไหมล่ะอยู่ตันดังมันไว้ไหมล่ะ ตองบังไว้ คงมาเออนั่นน่ะคอยดินลงบัด ตายละไล่วิญญาณมันล่ะ มันจะล่างมัน จิตมันไปทางอื่นน่ะ จ้องมาข้างหลังละฮ้อนแดดน่ะ
อืม เอานี่ไปไว้ อืม
เอ้า คนน่ะ สวดให้มันน่ะละเอ้า ให้เกิดเป็นคนเด้อบัด มันจือศาสตร์ได้มันมาเว้าอย่าเลี้ยงฟังให้เกิดน้ำยายน้ำยายเลี้ยง เกิดเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้อง ทำบุญร่วมกันซ้ำนี่เฮ็ดจั่งใด มันมาร่วมเฮา ออกมือมัน มันก็เรียนไปเรียนมาคุมื้อเว้ยมันซนนี่
อืม
มันตายญ้อนรถนี่มันก็ได้
เบิดทุก เพิ่นรับผิดชอบบ่ล่ะ
บ่แล้วมันไปซน เพิ่น
เพิ่นขี่หนีบ่
เพิ่นเอามันไปถิ่มไว้ข้างทาง
เหรอ
เพิ่นเอามันไปถิ่มไว้ข้างทางแม่แม่ก็เลย
ชนแล้วเพิ่นก็เอาไปถิ้มไว้ข้าง
อืมจักเป็นมันเลาซนหรือไปรับซนแม่เห็นผู้นั้นน่ะ เลาแก่ไว้ข้างทาง
เอาไปไว้ข้างทางว่าซั้น
เราจะยันรถ
แล้วก็
แม่น่ะขี่จักรยานไปแม่น่ะเห็นบัด แม่ก็ไปเอิ้นถามแล้วเราไปแล้วเนาะ
อืม เราอุ้มเอาไว้
อืม
จะเห็นตอนเราอุ้ม
นกเกไปไว้
เห็นเห็นเห็นไปเกียไปไว้แล้วเห็นแต่ว่ามันนอนอยู่แล้วเห็นแต่คนนั่นยืนยันรถ
เกไปข้างทาง
ไปแล้ว อืม เอามีดไปไว้ละ ผมดีๆเนี่ยล่ะอัดดีๆหมิ่นใส่ดังเจ้าของเด้อบัดยามน่ะ
ไปไว้ เอามาให้หยังเอิ้น
ปาดนี่นะ
เกิดเป็นต้นไม้เด้อ